ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ยาสีฟันวันเดอร์สไมล์เสริมความมั่นใจทุกรอยยิ้ม
เอาประมาณนี้เอียงข้างเนาะ
อันนี้
คุณผู้ชมเราจะถ่ายรูปกันค่ะ ตากล้องของเราก็เป็นมือหนึ่งนะตั๊กน้องตั๊กจ๋าน้องตั๊กถ่ายรูปพี่หน่อย
ครับพี่
มาโพสแล้วโพสแล้ว
มาเอาเลยนะท่านี้เนาะ
ท่านี้ดีกว่าท่านี้
มาสิ
พี่ตั๊กพี่ตั๊กถ่ายรูปพี่หน่อยแล้ว
ครับพี่
เอาที่ขาเหยียดที่ขาเหยียดเลยเดี๋ยวหนึ่งนะหนึ่งตั๊กตั๊กตั๊กมาเร็วนี่โพสแล้วท่านี้นะตั๊กมา
ครับพี่
โอ้โห
อันนี้
ไอ้ตั๊ก ครับไม่หลวมนะโพสจนเมื่อยอยู่แล้วนะ กินอะไรนักหนาอะไรนักหนามาแล้วเร็ว เมื่อย
เร็วๆที่เนี่ยโพสจนโอ้โห
ตะคริวจะแล้วเนี่ย
อะไรอ๋อ
ขาหนีบเปียกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ยตั๊กถ่ายยังอ่ะ
ไม่ได้สนใจเลย
อะไรใช่อะไรพี่สุ
คุณแม่หนูรู้แล้ว
ทำไม
เฮ้ยมีร้านอะไรนะร้าน ทางอาหารทะเลดองอ่ะ
อ๋อเหรอ
เขามาจากโคราชแต่บ้านหนูเขาดังมากร้านนี้
แล้วยังไง
โอ้ยนี่พี่ตั๊กมันไม่ยอมมาเพราะมันนั่งกินอยู่เนี่ย
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวก่อนนะไอเราเนี่ยนะก็จะคาดหวังกับทีมงาน
ทำไมมีลูกน้องเห็นแก่อย่างเงี้ยคุณแม่
หัวเราะ
อ้าวมันหัวเราะพวกเราไปเขาไม่เคลียร์สิเขาไม่เคลียร์
สรุปแล้ว
เดี๋ยวนะยังไม่เปิดรายการขอเคลียร์ก่อนขอเคลียร์
เดี๋ยว
ทำอะไรกัน
มาก่อนเลยงั้นหลับไปก่อนเลยขอ
เดี๋ยวก่อนมาแม่มาคุณผู้ชมค่ะเราเปิดรายการพร้อมกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
นี่ที่สุเล่ามาอันนี้มาจากโคราช
เจ๊เคยได้ยินเหรอ อุ้ยร้านนี้เขาดังมากนะเป็นพวกอาหารทะเลดองที่มาจากโคราช พวกเด็กๆนักเรียนนักศึกษาเนี่ยโอ้โหบ้าคลั่งเลยทีเดียว
มุงเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลย
ใช่
มุงอย่างนั้นเลย
ค่ะคุณแม่ดูไหมว่าเขามีอะไรบ้าง
เอามาน้องผู้การ
เชิญค่ะ
นี่คือผู้การค่ะผู้การค่ะสวัสดีค่ะ และนี่ร้านของน้องมีชื่อว่าลาลามา ทะเลดอง
แปลว่าอะไรลาลามา
จริงๆมันแปลว่าเผ็ดชาอร่อยค่ะแต่หนูทำให้มันเป็นสองภาษาคือแบบภาษาอีสานเราค่ะเรียกแบบลาลามากินเขา
อ๋อลาลามากินเขา
ลาลามามันเป็นภาษาลูกจ๋า
ภาษาจีน
ภาษาจีนเหรอ
ซึ่งมีคำแปลว่าเผ็ด
ใช่ค่ะ
ชาอร่อย
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเผ็ดจนชาแต่อย่าลืมว่าชาแล้วมันอร่อยนะ
นี่เห็นบอกว่าก่อนจะมาเปิดร้านนะหนูเคยเป็นเชฟมาก่อนเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะหนูเคยเป็นเชฟตอนอายุ 19 ค่ะก็คือเรียนเราก็คือเรียนเพราะว่าเราหนีออกจากบ้านก่อนใช่ค่ะเพราะว่า มีเรื่องแบบ ไม่ถูกคอกันกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก่อนผู้กันเป็นเด็กจังหวัดอะไรลูกจ๋า
จริงๆเป็นคนศรีสะเกษค่ะ
แต่หนูมาทำมาหากินอยู่ที่โคราช
ใช่ค่ะ
แต่ว่ากว่าจะมาถึงวันนี้อ่ะเล่ามาทำไมถึงต้องไม่ถูกกับคนในครอบครัว
ด้วยความที่หนูดื้อแล้วก็ตอนนั้นคือตาไม่ชอบทอม ใช่แล้วหนูก็ไม่ชอบตาเหมือนกัน ตอนนั้นยังเด็กไงหนูก็ยังมีความคิดที่แบบเด็กแล้วก็แบบไม่ฟังใครเหมือนกันเอาตัวเองเป็นหลัก
แล้วหนูเลยหนีออกจากบ้าน
ใช่
ตอนอายุเท่าไหร่หนีออกมาลูก
15ค่ะ
ไปอยู่ไหนแล้วทำอะไรลูก15เนี่ย
ก่อนหนูจะออกมา
เป็นสาวรำวง
ใช่ค่ะอายุ15
แหมนี่เหรออายุ15
อย่าเดี๋ยวโดน
แล้วออกมาอายุ15แล้วมาอยู่ไหนลูก
ตอนแรกคือหนูวางแผนก่อนปีนึงว่าหนูจะหนีออกจากบ้านคือเราคิดว่าถ้าเราจะออกมาเราต้องมีเงินก่อนหนูก็เลยแบบว่าขายของออนไลน์ตามแคตตาล็อกค่ะสมัยก่อนมันจะเป็นมิดทีนเนาะใช่หนูก็แบบเก็บเงินจากตรงนั้นอะ
แกเป็นทอมไม่ใช่เหรอ
หนูขายหมดเลย
เก่งมากลูกเก่งมากเก็บเงินได้เท่าไหร่
ตอนนั้นได้10,000ค่ะ
เฮ้ย
ใช่
พี่ตั๊กเด็กอายุ15หาตังค์ได้10,000เป็นเงินเก็บ
ถ้าเป็นพวกเราหนูว่าพวกเราทำไม่ได้
เมื่อสมัย10 ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงพอครบหมื่นปุ๊บ
หนูก็รอสอบให้เสร็จก่อน แล้วหนูก็พอสอบเสร็จปุ๊บหนูก็ขึ้นรถทัวร์กลับเลย
เข้ากรุงเทพเลย
ออกมาเลยแล้วใครรู้ไหมมีใครรู้ไหม
มีแค่เพื่อนสนิทค่ะที่รู้แต่ตากับยายอ่ะเขาไม่รู้เลยไม่มีใครรู้เลย
ไม่ได้
พ่อกับแม่อยู่กับตากับยาย
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่เสียชีวิตไปตั้งแต่เด็กค่ะพ่อเองก็มีภรรยาใหม่หนูก็เลยแบบมีความติดในตรงนึงที่แบบโอเคหนูไปคนเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้ากรุงเทพพร้อมเงิน10,000กับพี่สุ
แล้วมาทำอะไรในกรุงเทพ
ไม่อยู่ใคร
ตอนแรกมีแฟนค่ะแล้วก็มีเพื่อน ก็เลยแบบโอเคนั้นทำงานเซเว่นไปก่อนไหมอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำพาร์ทไทม์ด้วยเป็นพนักงานล้างจานด้วยเสิร์ฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาเป็นพนักงานนวดอีกทีนึงก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หนูแบบรู้สึกว่าหนูจะหาเงินจากไอ้ตรงนี้แหละเพื่อแบบทำความฝันของหนูให้มันเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ คือการเป็นเชฟ
ใช่
คือหนูฝันไว้เลยใช่ไหม
ใช่
ว่าหนูต้องเป็นเชฟให้ได้วันหนึ่ง
ใช่ค่ะคือหนูเสพติดการดูแบบรายการใช่ค่ะแต่คือตากับยายอยากให้เป็นแบบข้าราชการ
อยากให้มีงานมั่นคงอ่ะคนแก่คนเฒ่าแม่
ใช่
หนูเคยบอกท่านไหมว่าหนูอยากเป็นเชฟ
หนูเคยบอก
เคยคุยกันไหม
เคยคุยค่ะแต่ท่านบอกว่ามันไม่ยั่งยืนหรอกก็คือในสมัยนั้นการค้าขายมันต้องใช้เงินใช่แล้วก็ใช้ความรู้แกคิดว่ามันต้องใช้เงินเยอะมากๆเลยทำไมไม่เป็นข้าราชการที่จบมามีทุกอย่างรองรับไว้
แล้วตาเป็นข้าราชการด้วยไหมลูก
ไม่เป็นค่ะแต่อยากให้เป็นใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่านิยมอะค่ะเขาจะคิดว่าลูกต้องรับราชการ
เป็นเจ้าคนนายคน
หนึ่งอย่างน้อยก็จะมี
ค่ารักษา
สวัสดิการ
รักษาพยาบาล
ใช่ ก็เลยเป็นความคาดหวัง แต่โดยบางครั้งเนี่ยเราก็ลืมไปว่าเด็กยุคนี้โดยเฉพาะยุคนี้เขาก็มีความฝันของเขา
เป็นตัวเอง
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าฝันว่าสักวันจะต้องเป็นเชฟให้ได้
ใช่ค่ะ
แล้วพอหนูมาทำงานนู่นทำนี่เลยได้เป็นเชฟตอนไหนอะลูก
หนู
เก็บเงินอยู่นานไหมล่ะ
นานไหมหนูทำหลายอย่างเลยพี่ตาเพราะว่าวันหนึ่งคือหนูทำงาน 23 ชั่วโมงหนูนอน1ชั่วโมง
บ้าไปแล้ว
หนูทำงานแบบว่าล้างจาน ตามแบบทองหล่อพร้อมพงษ์อะไรอย่างเงี้ยคือหนูอะอยากเป็นเชฟหนูคิดว่าถ้าหนูไปเรียนวิทย์คณิตมันไม่เกี่ยวกับเชฟอะฉะนั้นหนูต้องเรียนอาหารแต่ถ้าหนูเรียนอาหารหนูก็ต้องเรียนปีหนึ่งทำไมหนูไม่ง่ายเพื่อจะยิงคอร์สไปเลยว่าหนูอยากเรียนเกี่ยวกับอะไร ใช่ค่ะ
ดูสิดูเขา
ใช่หนูก็เลยแบบพอเริ่มเรียนเสร็จปุ๊บเริ่มจับทางได้แล้วว่าโอเค ถ้าหนูจะเรียนคอร์สหนูต้องทำงานให้มันเยอะขึ้นเพื่อจะมาซื้อคอร์สเพื่อที่จะเรียน
แล้วมันแพงไหมลูก
เขาเป็นคนวางแผนชีวิตนะ
แพงค่ะแต่ละคอร์สเพราะหนูไม่รู้เลยว่าหนูชอบอาหารประเภทไหนหนูก็เลย
นั้นเนาะ
ใช่ค่ะก็เลยยิงเรียนทั้งหมดเลยแล้วก็ทำงานมาปุ๊บก็พูดกับอาจารย์แล้วว่าหนูผ่อนได้ไหม
ขอผ่อนค่าเรียน
เดี๋ยวหนูแบบผ่อนเป็นรายวันรายอาทิตย์ก็ได้แต่คือหนูอยากเรียนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วตอนนั้นตอนที่หนูเป็นเชฟเนี่ยตากับยายรู้ไหมว่าหนูเป็นเชฟแล้ว
ตอนนี้รู้แล้วค่ะตอนนั้นยังไม่รู้ เพราะว่าหนูไม่ติดต่อครอบครัวเลย2 ปี ใช่ค่ะ
เบ็ดเสร็จเลยผู้กันเนี่ยได้เป็นเชฟตอนอายุเท่าไหร่ลูก
19 ค่ะ
แต่ว่าก่อนจะได้เป็นเชฟเนี่ยก็เห็นบอกว่าได้ไปทำอาหารให้บ้านฝรั่ง
ใช่
มันด้วยอันนั้นเป็นประจำหรือว่าเป็นพาร์ทไทม์
เป็นฟรีแลนซ์ค่ะแบบถูกใจเขามากๆเขาก็เลยดิวกับเราว่าแบบอยากให้คุณไปทำอาหารให้ครอบครัวกินในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องไปทุกวันเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะคือเลิกงานแล้วหนูก็ไปเลย ก็ต่อยาวเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ไปทำอะไรให้เขากิน
โอ้ทำอาหารไทยแต่หนูชอบดัดแปลงทุกประเทศแล้วมารวมกันเป็นจานเดียวใช่ค่ะเขาก็เลยแบบอาจจะชอบความแปลกใหม่ของหนูด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอหลังจากที่ทำแล้วความฝันของเรานะมันยังเป็นเราต้องทำเป็นร้านเป็นรวงตอนไหน หรือว่าแค่เป็นเชฟดูเหมือนมันก็จะเป็นงานที่มั่นคงแล้วนะเพราะว่าไปทำบ้านฝรั่งก็น่าจะได้เงินเดือนเงินดาวที่ดีขึ้นแล้วแต่ทำไมถึงอยากมีร้าน
จริงๆหนูวางแผนตั้งแต่ หนูจะมาเรียนเชฟเลยว่าสักวันหนึ่งหนูจะมีร้านเป็นของตัวเองแต่หนูไม่ใช่หนูไม่อยากปุ๊บปั๊บอะหนูเชื่อว่าเวลาให้เวลามันรักษาความรู้เราก่อนถ้าเราแน่นแล้วมั่นใจแล้วโอเคเราค่อยเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบ หนูทำแล้วหนูรู้สึกว่าหนูดูแลให้คนอื่นเยอะมากไปแล้วทำไมหนูไม่แบบมาดูแลเองเป็นของตัวเอง
ทำไมไม่มีของเราเอง
ใช่ค่ะ
เนี่ยแล้วหนูเนี่ยหนูไปเอาสูตร พวกนี้มาจากไหน
คืออันดับแรกหนูชอบกินก่อนพอหนูชอบกินก็คือหนูไม่ได้ชอบ
อันนี้หนูชอบกินแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ แต่หนูตัวเล็ก
แม่ไอ้พวกนี้ไม่อ้วนหรอกค่ะ
อ๋อเหรอ
ยำอะไรพวกเนี้ย
หนูชอบกิน
หนูก็ดัดแปลงเองเหรอแบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะหนูดองเองทั้งหมดเลยคือคิดสูตรมาเองเลยเพราะว่าหนูชอบกินทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลีแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็มาแพ้ที่พวกน้ำจิ้มไทยเราอยู่ดี
คนไทยเนาะลูกเนาะอย่างไงขาดไอ้ความเผ็ดความแซ่บไม่ได้อ่ะ
มันมาแซ่บตรงนี้นะ
ใช่ค่ะก็เลยแบบเป็น สูตรของทางที่ร้านเองมันก็เลยจะไม่เหมือนใครเลย
ทะเลดองสูตรของร้านลาลามาอร่อยมากคุณผู้ชม ไม่เสียชื่อที่เขาเป็นเชฟจริงๆเวลากินนะคะก็เอาน้ำจิ้มทั้งสองชนิดเนี่ยผสมกันก่อนเลยค่ะโอ้ยฟินปากมากค่ะคุณ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยดร.จิว G5 Essence Plus คอดี้ Plus ถังเช่าที่อาจารย์วิโรจน์มั่นใจ
แต่สงสัยทำไมไม่เปิดกรุงเทพหรือศรีสะเกษบ้านเกิดแต่ดันไปเปิดที่โคราชเพราะอะไร
คือจุดเริ่มต้นคือหนูไปรับฟรีแลนซ์ที่นครราชสีมาค่ะแล้วทีนี้ก็อยากเปิดร้านแล้วแต่ถ้าหนูจะกลับมาเริ่มใหม่นับหนึ่งที่กรุงเทพใหม่หนูรู้สึกว่าหนึ่งเงินหนูต้องมีมากขึ้นเพื่อที่จะแบบหนุนหลังตัวเอง
คู่แข่งก็เยอะ
สายป่านต้องเยอะต้องยาวพอ
ใช่ค่ะก็เลยแบบมองแล้วเรามีแฟนด้วยไงเราก็เลยแบบเห็นแฟนเป็นเด็กนักศึกษาหนูถามว่าเอ้ยเธอเวลาเธอจะกินข้าวเธอไปที่ไหนหรอเพราะว่าวิไลแฟนหนูเขาอยู่ค่อนข้างที่จะไกลจากตัวเมืองนครราชสีมาค่ะเขาเราก็เข้าในเมือง หนูก็เลยว่าแล้วทำไมหนูไม่เปิดในพื้นที่ที่มันไม่เจริญอะแล้วมาทำให้มันเจริญมันจะไม่ดูแบบเทพมากกว่าหรออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีคู่แข่งด้วย
ใช่ค่ะถามว่ามีไหมมีแต่สไตล์แบบหนูมันไม่มีใช่
ไม่มี
แล้ว feedback เป็นไงลูก
ดีมากค่ะคือหนึ่งเรามีความตีตรงที่ว่าถ้าของไม่สดหนูไม่เปิด
เดี๋ยวนะแล้วแม่โคราชอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นแหล่งทะเลนะ
ใช่
แล้วหนูเอามาจากไหนอ่ะ
หนูดิวกับแพรเขาโดยตรงเลยค่ะแล้วก็จะได้
ให้มันสด
คือเขามาเป็นๆเลยแล้วหนูก็มาคัดแล้วก็รีบทำ
โอ้มาเป็นๆเนาะ
ใช่
พอเริ่มเปิดกำไรต่อเดือนเป็นยังไงลูก
2-3 เดือนแรกหนูไม่มีเพราะว่าหนูแบบชอบอะไรใหญ่ๆหนูก็ซื้อให้มันแพงๆไปเลย
ทำไปก่อนเอาชื่อเสียง
ช่วงโปร
ใช่คือหนูแบบว่าใครมาเช็คอินหนูก็แถมไปเลยแถมไปเลยคือใจแลกใจหนูอะ ถ้าคุณแบบบางคนเราคิดเสมอว่าถ้าเราเป็นลูกค้าเราไม่เห็นร้านอะเราจะตั้งคำถามตัวเองใน mindset ตัวเองว่าอร่อยหรือเปล่ามันจะคุ้มกับเงินที่เสียไปไหม ฉะนั้นก็ชิมก่อนแล้วค่อยตัดสินใจไม่ซื้อไม่เป็นไรหนูไม่ซีเรียส ใช่ค่ะแล้วพอเริ่มมาก็เริ่มขายดีขายดีจนตอนนี้กำไรเดือนหนึ่งน่าจะตก 80,000 ถึง 90,000 บาทต่อเดือน
กำไรเหรอลูก
ใช่ค่ะหัก
ทำกี่คนลูกจ๋าทำกี่คน
มีทีมงานอยู่ทั้งหมด4 คนถึง 5 คนค่ะ
มีหนู
มีหนูมีแฟนแล้วก็มีน้องๆนักศึกษาค่ะที่หนูแบบช่วยให้น้องหาแบบ
รายได้พิเศษ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าหนูก็ให้โอกาสน้องๆเขาได้หารายได้ส่งตัวเองเรียนด้วย
เหมือนตอนเขานึกถึงตัวเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้มาดูเมนูว่ามีอะไรบ้างแนะนำหน่อยซิ
คุณผู้ชมหนูแบบอยากจะบอกว่าหนูแบบไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเป็นคนชอบทานอาหารประเภทนี้แค่ไหนนะแต่หนูแบบเป็นคนที่ไม่ได้ทานอาหารประเภทที่แบบดิบ แต่พอเห็นนี่แล้วน้ำลายไหลมาก
ตีจมูก
พี่ตั๊กรู้สึกไหมพี่ตั๊กถูกใจอันไหนมากที่สุด
กุ้งน้องตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
ดูมองไปตรงนู้นสิหนูเลือกกุ้งได้ดีมากเลยอ่ะ
อันนี้มากเลยกันแม่
อะไร
เหรออะไรอันนี้อะไร
เขาเรียกอะไรอ่ะลูก
เป็นแซลมอนซอสแดงเกาหลีค่ะจะเป็นยำสไตล์เกาหลีแต่ว่ามาดัดแปลงโดยสูตรของที่ร้าน
แล้วเราจิ้มกับน้ำจิ้มได้ไหมลูก
น้ำจิ้มต้องผสมกันนะคะหนูแนะนำเลย
ทำไมต้องดัดแปลง
หนูรู้สึกว่าของเขามันหวานไป
อ๋อหมายถึงว่าจุดเด่นของแต่ละประเทศเขาจะมีรสชาติโดดเด่นของเขาเกาหลีเด่นที่มันออกหวานหวาน
ใช่ค่ะหวานแล้วก็เลี่ยนไปหน่อยนึง
ถ้าญี่ปุ่นก็จะออกเป็นแนวเค็มๆแต่ถ้าเจอซอสซีฟู้ดไทยเข้าไปเป็นไง
balance เลยค่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
แล้วราคาลูกราคาขายยังไง
ถ้าเป็นเมนูแซลมอนค่ะจะ150 บาทค่ะแซลมอนดองแซลมอนซอสแดง
เท่าไหร่
นะลูกนะ
150 บาท
150แล้วจานนี้ล่ะลูก
ถ้าเป็นจานนี้ผสมกัน200ค่ะ
อันนี้ลูกอันนี้ก็จานใหญ่นะ
จานใหญ่ตอนนี้หนูกำลังทำราคาขึ้นมาค่ะจะตกประมาณ250ค่ะใช่ค่ะ
โอ้แต่กุ้งตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
แต่กว่าเขาจะได้ขาย2วันนะตา ก็ต้องหมักไว้อ่ะ
กำลังจะถามว่าอันเนี้ยมันดองนานแค่ไหนถึงจะขายได้
จริงๆถ้าเป็นทั่วไปเขาก็จะ 2-3 ชั่วโมงก็ขายได้แล้วค่ะแต่หนูอะอยากให้ซีอิ๊วมันเข้าไปเนื้อ
ในเนื้อเลยเนาะ
ใช่ค่ะหนูก็เลยลองนาน
ต้อง 2วันเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะแต่ถ้าดองจริงๆเนี่ยเดือนนึงเนี่ยจะอร่อยที่สุด
เฮ้ย
แต่หนูไม่สามารถที่จะทำ
รอไม่ไหวรอไม่ไหว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะผู้กันถ้าเกิดว่าเราดองสักเดือนนึงมันจะเป็นยังไงอะ
คือมันจะกรอบเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่กรอบแล้วมันจะหอมซีอิ๊วขึ้นมาเลยมันจะอร่อยมากกว่า
แต่มันต้องดองในตู้เย็นนะคะพี่ตั๊กต้องบอกก่อนมันต้องใช้ความเย็น
เพราะทำไม่เป็นก็จะเน่า
ใช่
อยากรู้นั่นอะไรอะลูก
นี่หอยเชลล์ป่ะ
หอยเชลล์
ใช่ค่ะตัวเนื้อหอยเชลล์ค่ะ
คุณผู้ชมหอยเชลล์ก็ตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ใช่ เห็นแล้วน้ำลายไหลอ่ะดูดิตายแล้ว มีคนมาซื้อป่ะมีคนมาซื้ออยู่ข้างๆ
ร้านอยู่ตรงไหนลูกร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่ตรงมทสประตู4ค่ะข้างๆวีทีแหนมเนืองเลยค่ะแม่
อ๋อ
หนูขายกี่โมงลูก
ช่วงนี้ขาย 18 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มค่ะแต่ถ้าหมดไวก็6ทุ่มนึงก็หมดแล้ว
ตากับยายรู้ยังว่าหนูมีร้านเป็นของตัวเองแล้วลูก
รู้แล้วค่ะรู้แล้วแล้วก็ท่านก็แสดงความยินดีด้วย
มาชิมยังมาชิมยัง
ยังค่ะยังไม่มีโอกาสได้มา
ยังไม่ได้มาชิม
เห็นร้านเขายังร้านเขาถ้าเป็นแบบเป็นรถพ่วงอ่ะ
น่ารักเนาะ
ลูกมันทำไมเปิดเป็นร้านเลยทำเป็นรถพ่วงอ่ะ
หนูมองว่าถ้าเปิดเป็นร้านใหญ่มันต้อง มีคนช่วยกันเยอะขึ้นแต่หนูอยากทำคนเดียวแล้วแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบเก่งอ่ะไม่รู้ว่าพูดอะไร เราอยากทำเป็นร้านเล็กๆเราคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องขายหลายอย่างหรอกขายอย่างเดียวมันก็มีตังค์ได้รวยได้เหมือนกันเริ่มต้นเล็กๆก่อนดีกว่า
เป็นคนที่เก่งเนาะ
ใครอยู่แถวนั้นเนาะก็สามารถ
กันได้
ไปอุดหนุนได้นะอุดหนุนได้
มีชื่อร้านไหมลูก
ชื่อร้านว่าลาลามาค่ะติดตามข่าวสารได้ในเพจว่าลาลามานะคะวันหยุดจะอาทิตย์กับจันทร์ค่ะแต่มีข้อแม้นิดนึงว่าถ้าของไม่สดวันนั้นหนูจะปิดแต่หนูจะแจ้งผ่าน
แต่หนูจะแจ้งผ่านเพจอยู่แล้ว
ไม่อยากให้เสียชื่อเสียง
คุณผู้ชมก็คือ add เพจน้องไว้ได้เลยเพื่อที่จะได้ติดตามข่าวสารน้องได้ว่าวันนี้เป็นยังไงของสดไหมอร่อยแค่ไหน กี่โมงหมดอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ผิดหวังไม่พลาด
เนี่ยผู้รู้สึกยังไงบ้างเพราะวันนี้ผู้เดินตามความฝันตัวเองสำเร็จแล้ว
หนูมองว่ามันยังเป็นจุดเริ่มต้นอยู่มันเป็นแค่บันไดขั้นหนึ่งสำหรับหนูนะหนูมองว่าหนูและเพื่อนๆที่ช่วยกันเนี่ยยังเป็นเมล็ดพันธุ์อยู่เรายังเพาะพันธุ์อยู่เราคิดว่าถ้าในอนาคตข้างหน้าเราจะเปิดเป็นฟาร์มเพื่อขยายธุรกิจของเราต่อไปค่ะให้มันดีและมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ
ไม่หยุดพัฒนาไม่หยุดพัฒนาประสบความสำเร็จอันหนึ่งที่เห็นแล้วชื่นใจนะเรามักจะคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเวลาเราอยากทำอะไรอ่ะบรรดาผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองเราอ่ะก็จะดีเหรอหรือคนรอบข้างก็ ให้มันทำอย่างนั้นเหรอมันไม่เหมือนคนอื่นไงจะไปทำไหวเหรอมันจะไปไม่รอดเรากำลังดับฝันเขาอยู่
ใช่
แต่พอเห็นผู้การทำแบบนี้แล้วเรารู้สึกเลยว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะ ฝันของผู้การถูกดับไปวันนี้เราจะไม่เห็นผู้การยืนอยู่ตรงนี้แล้วเอาฝันของตัวเองมาเล่าให้เราฟังแบบนี้หนูทำต่อไปพัฒนาต่อไปเหมือนที่หนูตั้งใจผู้การแล้วสิ่งทั้งหมดที่หนูเห็นที่หนูอยากได้มันจะยั่งยืนเองแล้วมันจะมั่นคงเนาะพี่สุเนาะ
ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้กันนะ
ขอบคุณค่ะ
เก่งอ่ะเป็นคนเก่ง
เขาจะเป็นเศรษฐีภายในไม่นานนี้หรอก
เย้
ฉันนึกถึงเพลงเลยอ่ะชีวิตของผู้กันอ่ะ จะไม่กลับหลัง ถ้ายังไม่ได้ดี
ทำไมต้องทำตาแบบนั้นเอาแวะไปคุณผู้ชมขาอย่างน้อยแวะไปดูเด็กเก่งคนนี้เราบอกเลยนะว่าเขาเก่งมากๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็ไปชิมอาหารของน้องได้นะคะเห็นนี้น้ำลายสอมากเลยแต่มีคนดิวขอซื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเรียบร้อย วันนี้ขอบคุณลาลามาค่ะ
ช่วงหน้านะคะใครที่ชอบดูแลตัวเองแล้วก็ดูแล
ต้องคนนี้เลย
เรารัก
ต้องคนนี้
ห้ามพลาดเลยนะคะโปรเด็ดมากเลยค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถังเช่าผสมสารสกัดกระชายขาว ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเฉลียวไฟเบอร์ดื่มทุกวันดีทุกวัน
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ขอต้อนรับพี่อั๋นภูวนาถค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับฮัลโหล
พี่อั๋นทำเยอะมาก
อั๋นมีรายการข่าวตอนเช้าเป็นรายการสดทุกวันทาง Green Wave
แต่มันเช้าจังเลยพี่อั๋นจากกี่โมงอะ
7 ถึง 8 แต่อั๋นจัดรายการเพลงก่อนตั้งแต่ตี 5
ตี 5อันนั้นของพี่อั๋นอยู่แล้ว
เหมือนคนบ้าไหมตื่นแต่เช้าตื่นตี 4นอนน้อยมาก
นอนน้อยมาก
นอนน้อยมากนอนน้อยมากจริงๆโดยรวมนะวันนี้ถึงจะฟังดูเหมือนทำงานหนักแต่มันเป็นงานที่เราเลือกเราก็เลย happy แต่ถ้าถามว่าอะไรทุกข์สุดหรอจริงๆแล้วสิ่งที่หนีไม่พ้นคือเรื่องสุขภาพ
ใช่
โดยเฉพาะไม่ใช่สุขภาพเราสุขภาพเราอ่านว่าเรายังพอจะ
รับมือได้
เรารู้ตัวแบบไม่หลอกตัวเองแต่ว่าสุขภาพคนรอบตัวเราอย่างเช่นนะสุขภาพโดยคุณแม่คุณพ่อด้วยแถมนะครับสองคนแตะเลข8เราทั้งคู่อันไม่อยากพูดอันนี้มันเป็นความทุกข์อันคิดว่ามันเป็นความห่วงแต่เมื่อไหร่ที่ห่วงมาก แล้วไม่ทำอะไรเลยมันจะกลายเป็นความกังวล
มันจะทุกข์
เพราะฉะนั้นห่วงแล้วก็ต้องนั่งคิดว่าแล้วทำอะไรล่ะมันก็เลยเกิดการสังเกตนี่แหละพอห่วงเราก็จะมองคนเรารักเราก็มองสังเกตเราก็จะ
อืม
สังเกตเขาเนาะ
เห็นว่า เขาเปลี่ยนจริงๆละสิ่งที่เราเห็นคือคุณแม่อันเนี่ยเขาทำอะไรได้ไม่เหมือนเดิม
อืม
ด้วยอายุด้วยวัยเมื่อก่อนเดินได้นานเมื่อก่อนยืนได้นานเมื่อก่อนลุกนั่งยังคล่องเมื่อก่อนขึ้นรถลงรถอะไรเงี้ยเรายังเห็นความกระฉับกระเฉงแต่หลังๆเราเห็นความช้าลงซึ่งในมุมนึงก็เป็นไปตามวัยแต่จุดที่เราเริ่มเห็นว่ามันไม่น่าจะใช่ละคือการขึ้นลงบันไดของเขา
อืม ค่ะ อืมอืม
เขาขึ้นลงบันไดใช้เวลากับมันนานมากหรือเวลาไปวัดอย่างเงี้ยบอกมามิขึ้นไปไหว้ นี่กันบอกฉันรอตรงนี้แหละฉันเดินดูเล่นของเล่นเล่นไปแถวนี้ไม่จริงนี่มันไม่ใช่เรารู้เป็นข้ออ้างแล้วขี้เกียจหรือเป็นอะไรนะฮะเขาขึ้นบันไดคีเขาขึ้นแบบนี้ขึ้นแบบนี้ขึ้นขั้นขาข้างหนึ่งตามแล้วใช้แรงแขนเยอะ
อืมอืม
เราถามว่าเนี่ยเพราะไม่ออกกำลังกายหรือที่ขึ้นแบบนี้เพราะมันให้ความรู้สึกอะไรกันแน่
อืมอืม
พูดง่ายคือมันติดมันขัดคือไม่ต้องแก่ก็เป็นได้นะบางครั้งเราจะได้รู้ไงว่าคุณเป็นอะไรทั้งหมดร่างกายคุยกับเราหมดเลยนะฮะอย่าปล่อยผ่านสุดท้ายวันนั้นก็เขาบอกว่าเขารู้สึกอย่างที่พูดนี่แหละก็เลยไปหาผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญก็บอกเลยบอกว่านี่คือคอลลาเจนในข้อเข่าเสื่อมตามวัย
ใช่ใช่ อืม อืม
หลักๆแล้วนะครับเข่าเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมมันจะมีคอลลาเจนอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่ที่มันชนกันนอกจากจะเกิดเสียงนะมันก็จะเกิดความรู้สึกนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงรู้สึกมากจนไม่อยากขยับเนื้อขยับตัว
อืม
และหลายคนไม่ได้สังเกตผู้ใหญ่ในบ้านว่าเขาไม่ขยับตัวเพราะเหตุนี้อันก็เป็นคนหนึ่งซึ่งเคยคิดว่าเขาไม่ออกกำลังกายเพราะเขาขี้เกียจจริงๆแล้วเปล่าเลยนะครับมีวิธีเยอะแยะครับหนึ่งในสิ่งที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำว่าทุกคนทำได้เลยทันทีไม่ต้องรอให้มีปัญหาเราสามารถค่อยๆเสริมด้วยการเติมเข้าไปด้วยวิธีการกินครับกินคอลลาเจนแต่ต้องเป็นคอลลาเจนตัวนี้คือคอลลาเจน
อืม อืม
type
ค่ะ
2นะฮะผมเป็นโอกาสดีที่เราได้รู้จักว่าคอลลาเจนมันมีหลายอย่างนะฮะ type 2 คือตัวนี้ตรงๆเลยนะครับผมบอกว่าคุณแม่ผมทานสารพัดคอลลาเจนเลยนะเพราะเขาดูแลตัวเอง
อืม
ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ากลับไปดูแล้วกันว่ามี type 2 ไหมผมกลับไปดูเชื่อไหมว่ามีอย่างน้อย 6-7 ยี่ห้อวางเรียงอยู่
มีไหม
ไม่มีเลย
อื
ไม่มีเลยผมก็เลยไป
ม
search สิแล้วเราจะหาคอลลาเจน type 2 ได้ที่ไหนเฮ้ยจริงๆมันไม่ได้หายากนะมันมีแต่บางยี่ห้อนะพูดว่ามี นะครับแต่ในกล่องไม่มี
อื
ไม่เขียนน่ะแล้วก็เอ้าเขียนอยู่ในรีวิวอย่างเงี้ยจนอันมาเจอตัวนี้ฮะตัวที่เรามั่นใจแล้วสุดท้ายนี่คือตัวที่อันเลือกจริงนะคือ
ม
CC Calcium Collagen ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าไม่ต้องถ่างหาเยอะอย่างแรกเลยเขียนไว้หน้ากล่องเลยอันนี้เขียนเลยว่ามีคอลลาเจน Type 2 แล้วมาพร้อมกับคอลลาเจนเปปไทด์แคลเซียมอีก
อืม
2 ตัวพร้อมวิตามินซีและวิตามินดีรวมอยู่ในซองเดียวกันสามารถที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวกนะครับและหวานแต่ไม่มีน้ำตาลนะฮะไม่มีคอเลสเตอรอลอร่อยมันเป็นการดูแลตัวเองที่เรารู้สึกว่ามัน
อือฮึ
happy ลองชิมก่อนชอบก็ให้คุณแม่ดูนะคะให้คุณแม่ทานคุณพ่อมาขอทานด้วยหลังจากคุณพ่อเห็นคุณแม่ทานเป็นประจำอย่าใจร้อนมันไม่ใช่ยารักษาโรคเข้าใจไหมเหมือนการออกกำลังกายครับต้องออกถึงเมื่อไหร่ออกไปตลอดชีวิตคุณแม่อ่านเนี่ยสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย
อืม
กลับมาแต่งเนื้อแต่งตัวสวยใส่ส้นสูงแต่งตัวหัวจรดเท้าแบบเป๊ะปัง10เต็ม10ตลอดไม่งั้นไม่ออกจากบ้านวิ่งเล่นกับน้องพอ ไปรับไปส่งน้องพอที่โรงเรียนตอนนี้ก็ยังไปรับไปส่งนะเปิดเทอมแล้วนะ happy มากตอนนี้คือสามารถที่จะใช้ชีวิตสวดมนต์ไหว้พระต่างๆเขาทำของเขาได้เองหมดซึ่งไม่มีใครในโลกนี้ไม่ว่าอายุเท่าไหร่ก็ตามอยากเป็นภาระนะครับบางครั้งเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงถ้าเรารู้เราเข้าใจวันนี้แล้วเราต้องจัดการให้นะช่วยดูแลคนที่เรารักด้วยเช่นกันหรือแม้แต่ลองรู้นี่สิออกกำลังกายตอนนี้ไม่ต้องเคี่ยวเข็ญเลยทำเองเบ็ดเสร็จหมดเลย
ลุกขึ้นมาออกเอง
ถูกเลยฮะ
ดีใจเนาะแบบนี้
อันอยากจะบอกว่าตัวนี้คือตัวที่เรามั่นใจก็บอกต่อตรงนี้ชัดๆอีกครั้งหนึ่งว่าวันนี้เอาโปรที่ต้องบอกว่าดีที่สุดส่งท้ายปลายปีมาให้เพราะฉะนั้นรีบเลยเพราะมีจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ2กล่องปกติ 2,400 บาทวันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่ 1,190 บาทถูกที่สุดนะถูกจริงๆถูกกว่าปกติมากปกติไม่ใช่ตัวเลขนี้นะจ๊ะ 2,400 บาทวันนี้เหลือ 1,190 บาทและ50ท่านแรกแถมฟรีเพิ่มให้นะฮะจาก2กล่องอีก1กล่องรวมเป็น1 2 3 3กล่องแล้วครับมีตรงนี้ให้อีกครับอันนี้คือแก้วเชคคละสีนะครับใส่น้ำฉีกซองใส่ตรงนี้แล้วเขย่าได้เลยพกไปไหนมาไหนได้นี่คือ food grade อย่างดีสีสวยมากจัดให้เลยอีก1ชิ้นนะฮะคุณรับไปทั้งหมด4ชิ้นในราคา 1,190 บาทพิเศษจริงๆ50สายทั่วประเทศไทยที่ดูรายการนี้อยู่ 02 030 0033 โทร 02 030 0033 แล้วโทรออกหรือ Line @tsm99 จองสิทธิ์ไว้ก่อนได้เลยแน่นอนนะครับว่าสินค้ามันมีหลากหลายราคาแต่ผมอยากจะบอกว่าคุณภาพกับราคาจริงๆมันเป็นสิ่งที่สัมพันธ์กัน
ค่ะ
อยากย้ำตรงนี้นะครับอย่าตั้งหน้าตั้งตาหาของถูกให้ตั้งหน้าตั้งตาหาของดีก่อนถ้าคุณมั่นใจว่าอันนี้ดีแล้วคุณค่อยตั้งหน้าตั้งตาหาโปรที่ดีที่สุดแต่ผมทำให้ง่ายแล้วถ้าคุณมั่นใจว่าอันนี้ดีแล้วนี่คือโปรที่ผมพูดได้เต็มปากว่าดีที่สุด2กล่องปกติ 2,400 บาทวันนี้ 1,190 บาทเท่านั้นและแถมให้เลยอีก1รวมเป็น3กล่องชัดๆกันไปแบบนี้นะฮะและแก้วเช็คคลาสสีอีก1ชิ้นครับ 020300033 020300033 หรือ Line @tsm99 ส่งฟรีทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางนี่คือโปรสุดท้ายที่ดีที่สุดของปีนี้สำหรับพี่อั๋นมั่นใจเลือกและยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะเพราะเรามั่นใจและเราเหมือนว่าพิสูจน์แล้วอะ CC Calcium Collagen นะครับเท่านั้นเลย2แถม1วันนี้รับนะครับ3กล่องเต็มๆบวกกับอีก1แก้วเชค 1,190 บาทเท่านั้น50สายหมดเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ฟังเพลินหยิบโทรศัพท์แล้วกดจองสิทธิ์ไว้ก่อน 020300033 หรือ Line @tsm99 ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกเลยไม่ต้องโอนเงินเก็บเงินปลายทางทั้งหมด4ชิ้นอยู่กับคุณแล้วค่อยจ่ายเงินสบายใจไม่มีแอบบวกซ้ายบวกขวาแน่นอนนะครับ
คุณแม่ขารู้แล้วปีใหม่จะให้ของขวัญ
จริงๆ
นี่ไง
ให้ของขวัญผู้หลัก
ซื้อเลยแล้วแยกก็ได้อ่ะ1กล่อง2กล่อง3กล่อง
ใช่
ถวายพระก็ได้เนอะ
เดี๋ยวซื้อให้เป็นของขวัญปีใหม่นะ
จริงๆของขวัญปีใหม่ตอนนี้น่าให้ที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพ
จริง
เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญก็ต้องดูแลกันไปอย่างที่พี่อั๋นแนะนำ44แคลเซียมวันนี้ขอบคุณพี่อั๋นมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คำคมวันนี้นะ
คำคมของเราวันนี้
อากาศหนาวแล้วนะพี่จ๋าถ้าไม่ว่างมาหาก็โอนเงินมาให้ที่จ๋า
คุณผู้ชมคะพบกับเราได้วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาบ่าย 2 โมงค่ะทางช่องวัน 31 วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ